สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ วันนี้แม่ตะวันจะพามาเที่ยวสวนสิทธิค่ะนี่เป็นสวนเกษตร นี่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวนของเขาอยู่ใกล้ๆคลอง แล้วทำสวนแบบว่า เป็น เกษตรผสมผสาน มีที่นั่งเล่น นี่ค่ะรถ นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามา ส่วนนี้จริงๆแล้วอยู่ไกล ในเมืองนะ อยู่ใกล้บ้านแม่ตะวันแค่กิโลเดียวเองโอ้เขามีทางเดินด้วยนี่ค่ะ เนี่ย อืม มีร้านขาย กาแฟขายข้าว อืมค่ะ เดี๋ยวแม่ตะวันจะพาไปดูรอบๆบรรยากาศนะคะ นี่จะมีคลอง คลองเล็กๆตรงนี้ ถ้าใครจะมา นั่งเรือเขาก็มีเรือเล็กๆให้นะ เนี่ย นี่ค่ะ เรือเล็กๆ อืม เป็นบรรยากาศ ของท้องทุ่งนาจริงๆเลย อยู่ใกล้ท้องนาแต่ เขามาจัดสวนได้ดีมากเลย มีที่นั่งเล่นด้วย ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ เอ่อ สวนนี้อยู่เขตของ นาเลิกค่ะ อำเภอพนัสจังหวัดชลบุรี มีชิงช้า ร้านเขาน่าเล่นอีก มีร้านขายของด้วย มาทำมุมเขาน่ารักมากเลย แม่ตะวันจะพามาดู นี่ค่ะ สวนสิทธิ ชื่อสวนเขา เขาจัดสวนได้สวยงามมาก แล้วเสาร์อาทิตย์คนจะมา เที่ยวเยอะนะ มีโดม ไปนั่งนั่งเล่น รถเครื่อง คันเบ้อเร่อเลย ค่ะ แม่ตะวัน
นะ
<laughs> อ๋อ เจ้าของสวนเหรอเนี่ย
เอาให้พี่เขาถ่ายรูปหน่อย
อ่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ เจ้าของสวนนี่ค่ะ เจ้าของสวน
สวัสดีครับ
อ๋อ
คันนี้สามพันห้า ซื้อมา
ฮะ อ๋อ นึกว่าจะขายสามพันห้า หนูจะได้ซื้อ
คันนี้ขายหกหมื่นเนี่ยใครจะซื้อเนี่ย
อ๋อที่ อ๋อที่นี่เนื้อที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ฮะ หนึ่งไร่ครับ
โอ้ยหนึ่งหนึ่งไร่แต่เขาทำสวนได้น่าอยู่
มันไม่เยอะหรอกหนึ่งไร่มันนิดเดียวแต่มันมีต้นไม้ขึ้นไปทั้งหมดมันเลยมองดูกว้าง
มากๆเลยเพื่อนๆดูนะ อ๋อ
ไร่เดียวแต่มันมีต้นไม้อะไรบังอยู่
อ๋อ เนี่ยเขาทำสวนได้น่าอยู่มากเลยค่ะนี่จะเจอเจ้าของสวน
สตรอเบอรี่จะได้กินหรือเปล่าไม่น่าจะได้กินหรอกน้ำ
วันนี้วัน วันนี้โชคดี <laughs> เนี่ยโอ้เขามีสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ
นี่ครับนี่
โอ้เพื่อนๆดูนะนี่
อันนี้อันนี้นกกำลังจะเอามา
โอ้ ใครสนใจเข้ามาเที่ยวได้เลยนะอยู่เขตนาเลิกตรงเนี้ย
จะมา
โอ้มีมีร้านกาแฟตรงนี้ อืม อันนี้ต้นหม่อนเนาะ เฮียใช่ไหมโอ้ต้นหม่อนเขาต้นใหญ่เลยเดี๋ยวมันออกลูกลูกมันจะใหญ่มาก
เนี่ยมันเดี๋ยวก็ออกอะไรต้นนั้นเห็นไหมเอาใบออกแล้วออกแล้วเป็นกิ่งเป็นก้านเต็มอยู่ต้นนั้น
อืม ลูกหม่อน ในสวน จัดสวนได้สวยมากเลย อืม เราอยู่ใกล้แต่เรายังไม่เคยมาชมอ่ะ พาเดินไปชมรอบๆนะ เดี๋ยวแม่ตะวันจะทำเป็นคลิปๆออกมานะคะเพราะว่า สถานที่เขา ออกจะฟ้างหน่อย เนี่ย น่าเที่ยวมากเลยค่ะใครสนใจเนาะ มาเที่ยวกัน วันหยุดแต่เสาร์อาทิตย์คนเยอะนะ แม่ตะวันอยู่ใกล้ <laughs> ยังไม่เคยได้มา <laughs> ไม่ได้เข้ามาเลยนี่เข้ามาแล้วดูสิ ที่แค่ไร่ฝ่าเองเนี่ย เขาทำสวนของเขาน่าอยู่มากเลย มีร่องน้ำด้วย อืม ร่องน้ำเลี้ยงอะไรไว้เปล่าเนี่ยหนู
ครับ
มีปลาไหมร่องน้ำ
มีครับผมเป็นปลาทับทิมกับ
โอ
ปลาส้ลิดครับ
โอ้เขาเลี้ยงปลาไว้ด้วยค่ะ เพื่อน มีไก่ด้วยค่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ยสวนเขาน่าอยู่น่าเที่ยวมากเลยมาเที่ยวกันนะ อืม อืมทำสวนน่าเที่ยวมากเลยอ่ะ อืม อืม นี่ค่ะสวนเขาก็มีที่นั่งเล่น ที่จะกินอะไรเราก็สั่งได้นะเขามีร้านอาหาร ให้ ให้มาซื้อแล้วก็มานั่งกินได้ มีบ่อบ่อกบ บ่อกุ้ง กุ้งฝอย อ่าเขามีไข่ไก่ด้วย มีโดมตรงนี้ด้วย อืมสวนเขา อืม คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวชมคลิป ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่ปวด่ขี้แม่หนูปวดขี้หนูไปล้าง
นี <laughs>